ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสามย่านอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้เขามีเทศกาลบุญกลางบ้านนะครับ งานบุญกลางบ้านนะครับก็เป็นงานประจำปีนะครับของชาวระยองนะครับ ของชาวแกลงนะครับ อ่านี่นะครับ ก็เป็นเทศกาลเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ก็มาดูของกินกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไปนี่นะครับ ผัดไทยป้าแขกนะครับ ผัดไทยเจ้าดังของอ่านี่เลยนะครับอำเภอแกลงนะครับ หอยทอดนะครับ เป็นหอยสดนะครับ นี่นะครับหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
หอยใหญ่ไข่แดงอยู่หน้าอำเภอเก่า
อ๋อนี่นะครับหอยไทยไข่แดงนะครับว้า
หมดเลย เดี๋ยวก่อนขอถามหน่อยใช่ชื่อโหน่งป่ะ
ใช่ครับ
แหมดูเห็นคลิปมาสองวันนี่
อ่าเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วผมเห็น
อ่า นี่นะครับก็มารีวิวร้านป้านะครับป้าเพิ่งเพิ่งเห็นตัวเองนะครับเพิ่งเห็นตัวเองนะครับอ่านี่นะครับก็จะเป็นอ่าผัดไทยอ่าอันนี้จะเป็นผัดไทยเตาฟืนนะครับ นี่ ผัดไทยป้าแขกนะครับ ก็จะมีทั้งผัดไทยกุ้งและผัดไทยปูนะครับ นี่นะครับ อ่า ไปครับเดินต่อไปซูชิก็มีนะครับ นี่นะครับเพียบเลยพวงนะครับพวงละยี่สิบบาท อ่า มีพร้อมอ่า มีข้าวเหนียวด้วยนะครับห่อละห้าบาท ขนมไข่เต่านะครับโอ้โหลูกเป้งเลยอะดูดิ
ต้องเป็นไข่อะไร
โอ้โหฮะ
ต้องเป็นไข่อะไรเนี่ย
ไข่คนฮะ
ฝั่งนี้เจ๊ปูค่ะ
นี่เจ๊ปูนะครับ ก็เป็นหมี่ไก่ฉีกนะครับ
ไก่ฉีกค่ะ
อ่านี่นะครับดู
ขนมไข่นะคะ
นี่
มีไก่ฉีกของจิรพันธ์ค่ะ
อันนี้ห่อละเท่าไหร่ครับ
แล้วก็มี พอละห้าสิบค่ะ
นี่นะครับห่อละห้าสิบบาทนะครับ
อิ่มๆกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นขนมถังแตกเหรอ
ขนมถังแตกค่ะ
นี่นะครับ โอ้โห ดูไส้ทะลักทะลักเลยนะครับ นี่นะครับ
เอา
ข้าวยำไก่แซ่บนะครับ นี่นะครับ เป็นไก่ทอดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสะโพกป่ะ
ใช่ค่ะเป็นสะโพก
อ๋อ นี่นะครับข้าวยำไก่แซ่บ
ไม่แฉะนะคะ
ลอดช่องสิงคโปร์นะครับยี่สิบห้าบาท นี่ อันนี้จะเป็นน้ำจรวด โอ้เพิ่งจะกินมาเมื่อวานนี่ จรวดอีกแล้วข้าวหลามนะครับ นี่ครับ มีหลายขนาด
ต้องต้องวันศุกร์
ขนมจีนลมโชยนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เขียวหวานลูกชิ้นปลาอินทรีค่ะ
โอ้ นี่ครับเขียวหวานลูกชิ้นปลาอินทรีนะครับ นี่ ยำหอยแมลงภู่นะครับ อืมไม่ใช่
ไปลังลง
ยำหอยนางรมทอนี่ ชุดเล็กห้าสิบชุดใหญ่หนึ่งร้อยนะครับ หอยพกทะเลเดือดนะครับ นี่นะครับ โอ้โห เดือดแน่นอนนะครับ ดูดิ ดูดิ ดูดูดูเดือดแน่นอนแบบนี้ นี่นะครับ ถังหูลู่นะครับ ไม้ละยี่สิบบาท นี่นะครับ เมนูฮิตเลยนะครับ สตรอเบอรี่ช็อกดูไบ นี่ เมนูยอดฮิตเลยนะครับ เมนูนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ผมก็ไม่เคยกินเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวลองกัน อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเนยถั่วพิสตาชิโอค่ะ
พิสตาชิโอรู้จักป่ะ
ไม่รู้จักเลย อืมของเราก็ไม่เคยเน้นนะครับ ของหวานนะครับ เราเน้นแต่ของผม สตรอเบอรี่ช็อกดูไบนะครับ อ่า เราก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับ เป็นเมนูขนมหวานอะไรยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> เราเราแนวกับแก้ม อืม ตัวนี้จะกรอบๆกรึบๆอืมอร่อย อืม อ่ามากันได้เลยนะครับศูนย์รวมพรีเมียมความอร่อยนะครับ
พรีเมียมฟู้ด
อืมศูนย์รวมพรีเมียมพุทธนะอืม
สิบบาทเลยจ้า
ไก่ทอดกรอบๆชิ้นละสิบบาทนะครับมีหลายรสชาติเลยนะครับนี่นะครับมีทั้งชีสมีทั้งบอลฟิตบอลอะไรไม่มีกระดูกนะครับเยอะแยะเลยนะครับ
อร่อยนะครับเมนูเด็ด เสด็จย่านน้ำเลย
ข้าวเกรียบปากหม้อ นี่นะครับกำลังเข้าหม้ออยู่นะครับอ่าอยู่ในหม้ออ่านี่นะครับออกแล้วปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ก็มีผักคูนะครับ ไข่ปิ้งทรงเครื่องนะครับนี่นะครับไม้ละยี่สิบบาทนะครับ หัวซองนะครับนี่นะครับมาเพียบเลยนะครับหลายรสชาติหลายสไตล์เลยนะครับ โดนัทจิ๋วนะครับนี่นะครับเอแคร์เยอะแยะเลยนะครับเพียบเลย แกงป่าก็มีนะครับเดินมาอยู่ข้าวก็นี่ครับมีแกงป่าแกงเผ็ดนะครับนี่เยอะแยะเลยแล้วก็มีโคหมูด้วยนะครับ ไส้กรอกอีสานนะครับนี่นะครับมีทั้งเปรี้ยวไม่เปรี้ยววุ้นเส้นไส้อั่ว ตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยครับยังไม่ได้เลยครับมือเปล่าครับผม
อ่า ผมมาตั้งแต่เย็นเนี่ย
เพิ่งมาครับเพิ่งมาครับผม
อ่าเห็นไหมอ่าอันนี้มีที <laughs> ชนกันชนกัน
ชนกันครับชนกัน ลูกชุบพาขวัญนะครับนี่โอ้โหมีทั้งพริกมีทั้งมะนาวนะครับ
ไหนมะนาว
อันนี้ไม่ใช่เหรอ น้ำเก๊กฮวยน้ำใบเตยนะครับ คุณลูกจากเหรอ
จากใช่ครับ
แซนด์วิชสลัดนะครับเป็นสลัดผักนี่เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เห็ดออรินจิเอาไปย่างนะครับ
ใช่ครับ
แล้วจะกินยังไงกินอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ต้องย่างแล้วก็จะผสมกับน้ำซอสที่หมักทำมาครับ แล้วก็ กินคู่กับซีฟู้ดหรือว่าเป็นสาหร่ายไข่กุ้งจะมีเมนูอยู่ทางด้านนี้เลยครับ
อ๋อ นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเห็ดย่างออรินจินะครับอ่ามีนะครับแล้วก็เอาเห็ดออรินจิมานะครับมาย่าง อันนี้ทาซอสด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับแล้วเขาก็เอามาหั่นนะครับอ่า เสร็จแล้วก็กินได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ถูกแล้วไง
อย่างนี้เราก็ย่างกินเองที่บ้านก็ได้นี่
มันต้องมีซอสซอส
อ๋อต้องมีซอสเหรออ๋อเขามีซอสทาเหรอ
ใช่
ทั้งทาแล้วก็ราดครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราก็ใช้ไอ้ซอสหอยนางรมเราทาเฉยๆก็ได้เราไม่เหมือนนะ
ไม่ได้ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแกะสูตรเอา
ชิมก่อน
ไอ้
ได้ค่ะ
น้ำติดปาก ลองหมดครับ
นี่นะครับอันนี้เขาหั่นเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปราดซอสต่ออีกนะครับนี่นะครับเราไม่รู้นะครับว่าซอสอะไรนะครับ เห็ดออรินจิย่างนะครับที่ร้านนิยมเห็ดนะครับนี่นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านเขานะครับไปครับไป
ไม่ครับ
อืม เดี๋ยวจะกินแบบเปล่าๆก่อนไม่ต้องจิ้ม คือ อย่างเงี้ยเนี่ยเอ่อถ้าใครอยากกินหมึกแล้วไม่มีหมึกนะครับนี่นะครับเอาเห็ดออรินจิมานะครับรสสัมผัสเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนหมึกย่าง อืมอร่อย น้ำอะโวคาโดปั่นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีสลัดด้วยนะครับ นี่สลัด แบบขวดก็มีนะครับขวดละสี่สิบนะครับ แต่ว่าสามขวดร้อยโอ้โหรสเพียบเลย หมึกย่างก็มีนะครับ นี่นะครับ เป็นทั้งหนวดเป็นทั้งตัวเลยนะครับ นี่ มาวินลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับ ก็คือเราเนี่ยเอาลูกชิ้นเนี่ยไปปลาแล้วก็จะระเบิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่เลยนะครับ นี่นะครับดูดูลูกชิ้นเขาแบบย่นๆอย่างนี้นะครับ อ่าพอทอดมาแล้วนี่เขาจะระเบิดมาเป็นแบบอย่างใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ามาวินลูกชิ้นปลาระเบิดนี่นะครับก็ทอดกันไฟแรงเลยนะครับโอ้โหเดือดจัดๆเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้จะพองนะครับ นี่ นี่ดูนี่ นี่ไปดูน้ำจิ้มเขาแบบเข้มข้นเลยนะครับ อ่า นี่มาน้ำจิ้มทำเองเหรอ
ครับผม
นี่น้ำจิ้มทำเองโอ้โหนี่ครับ กรอบเลยนะครับ เนี่ย กรอบ อือหือ ดูควัน เกี๊ยวหมูนะครับ ลูกละสิบบาทนะครับ มีหมูเด้งสาหร่ายไก่ไส้กรอกเยอะแยะเลยนะครับ กินมาเยอะครับ เริ่มคอแห้งครับผมนี่ครับน้ำต้มครับผม น้ำส้มปั่น แก้วละยี่สิบ เอามาหนึ่งแก้ว อ่า หิวใหญ่ละ เย็นชื่นใจครับผม โอเล่น้ำส้มสดนะครับ อ่า อันนี้คือประจำอยู่ที่ อ่าโรงแรมสตาร์นะครับ อ่า นี่นะครับผมมาไกลครับ มาไกลมาจากระยองเลยนะครับ เนี่ย อาตีเต้าหู้ทอด อ่า นี่นะครับ เป็นเต้าหู้ทอดเพื่อสุขภาพนะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นถั่วเหลืองเลยใช่ไหมครับ เนี่ย
ถั่วเหลืองแท้เลยครับพี่ทำเองนะครับ
นี่นะครับโอ้โห นี่ครับ หั่นเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะแบบนี้เลยนะครับ
น่ากินครับพี่เทรนใหม่ครับ
ข้าวผัดปลาเค็มนะครับ นี่ อันนี้มาจากร้านเทพโอ๊ตเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าดังอำเภอแกลงนะครับ แล้วก็จะมีทองม้วนสดนะครับ ทองม้วนที่ไม่ได้ม้วนนะครับ เป็นทองม้วนแบบขยุบขยุบนะครับ อ่า กินบ่อยครับ กินบ่อย เนี่ยเห็นเปล่าเนี่ยทองม้วนเนี่ยเขาม้วนแล้วเนี่ยเห็นเปล่า ดูทองม้วนอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ทองม้วนที่ไม่ได้ม้วนนะครับ อันนี้นี่เห็นแบบนี้นี่ครับโอ้โหหน้าร้านเขาขายดีมากนะครับ ร้านฝากจัน
ครับผม
และขายอะไรครับ
ชาไทยครับ
ชาไทยนะครับ
อันนี้มีชาไทยกับ น้ำปลาหวานครับ
น้ำปลาหวานอันนี้คือเรากินคู่กันเลยใช่ไหม
เอ่อก็ถ้าจะให้ดีหามะม่วงมาแซมดีกว่า
อ๋อหามะม่วงมาแจมดีกว่านะครับป่ะตอนนี้ก็คงไม่เอาแล้วครับมะม่วงเอาต้องเป็นชาไทยแล้ว อันนี้แก้วละอะไร
อ่าอันนี้เป็นขวดห้าสิบบาทครับ เป็นแก้วก็ห้าสิบบาทครับ
อ๋อ
แก้วก็ห้าสิบเหมือนกัน
ขวดก็ห้าสิบอ่า ร้อนต้องอุณหภูมิเป๊ะๆนะครับ นี่ เอาแก้วหนึ่งเอาแก้วหนึ่ง นี่นะครับนมก็ต้องตวงชั่งมาตรฐานเลยนะครับนี่ลูกแก้วเนี่ยเขามาตรฐานมากเลยนะครับอ่า เป๊ะครับผมเป๊ะ ครับชาไทยร้านปักจันนะครับ ชงสดใหม่ทุกแก้วนะครับนี่นะครับขั้นตอนการชงแบบมาตรฐานเลยนะครับอ่าอร่อยครับชื่นใจ กุ้ยช่ายก็มีนะครับนี่นะครับมีทั้งทอดแล้วก็ไม่ทอดนะครับแม่ค้าสวยครับผมร้านนี้ <laughs> กะลอจี้นะครับ นี่นะครับ อ่านี่เขาเป็นแป้งทอดนะครับแล้วก็เอาไปคลุกกับน้ำตาลนะครับมาครับมาครับบิน อืม ไส้อ่อ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วร้านคนเมืองนะครับนี่นะครับเขาก็มาจากภาคเหนือเลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือขายอยู่หน้าร้านเขาเลยนะครับนี่ครับร้านคนเมือง ข้าวหน้ามันปูสี่สิบเก้าบาท ข้าวหน้ารวมปูหกสิบเก้า นี่นะครับ ข้าวคลุกมันปูหกสิบเก้าและนี่คือทีเด็ดเลยนะครับข้าวผัดปูหกสิบโอ้โหดูปูนี่เพียบเลยดูเตี๋ยวต้มยำแห้งนะครับนี่ใส่กล่องสวยงามแบบนี้เลยนะครับเอ้ยมันใส่กล่องใส่เข่งเนี่ย
เข่งค่ะ
โอ้โหนี่ครับใส่เข่งปลาทูครับผมนี่ครับชุดละห้าสิบบาท นี่จะเป็นหมูยอนะครับใหญ่ยาวใหญ่ยาวมากครับผมนี่แท่งละสามสิบห้านะครับโอ้โหใหญ่ยาว นี่นะครับอ้าวอ้าวอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมา
โอ้โห นี่ครับ ช่องดังระยองนะครับผมนี่นะครับนี่ครับของคนนี้นะครับทั้งใจแอนทั้งกระเพาะข้างนะครับนี่นะครับผมก็เป็น
สวัสดีครับ
เอฟ ซี นะครับส่องส่องช่องเขาอยู่นะครับอ่านี่ครับ
วันนี้มามาเยือนแกลงมามาเจอเจ้าถิ่น
อ๋อ นี่ครับผมชื่อครับใจแอนครับผม ใหญ่เลย และนี่กระเพาะข้าของแท้ครับผม
บึ้มบึ้มครับ
นี่ครับ นี่จะเป็นแกงคั่วหอยขมนะครับนี่นะครับหอยขมเขาก็ไม่มีเปลือกไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นเป็นใบชะพูแล้วก็เป็นชะอมนะครับอ่า ตักน้ำครับผมน้ำแกงครับผมแบบนี้เลยนะครับอ่านี่แกงคั่วหอยขมนะครับนี่นะครับอันนี้ถ้วยละหกสิบบาทนะครับ นี่ ถูกใจเลยนะครับมีทั้งใบชะพูแล้วก็ชะอม อือหือ เข้มข้น หวานน้อย เผ็ดนิดหน่อยอือหือ หอยขมครับแบบกรึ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 บเลยนะครับดึงๆ อืม ร้านยำเจ้าดังอำเภอแกลงนะครับนี่นะครับอ่าร้านเจ๊จักรนะครับนี่ครับเจ้าของมาเองนะครับเจ๊แบงค์นะครับอ่าเจ๊แบงค์เจ๊ประจักษ์นี่แหละนี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไก่ใต้น้ำนะครับนี่นะครับไก่ใต้น้ำ มีสามสูตรนะครับอ๋ออันนี้เป็นเอ็นไก่
อันนี้เนื้อไก่
เป็นเนื้อไก่แล้วก็เป็นเครื่องในนะครับนี่นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับถุงละห้าสิบบาท ไส้ทอดหกชิ้นห้าสิบบาทนะครับนี่นะเป็นไส้หมูชุบแป้งทอดนะครับ นี่นะขายกันไม่ทันเลยนะครับดูคิวนะครับยาวเฟ้ยเลยนะครับโอ้โห นี่ ข้าวจี่ก็มีนะครับร้อนๆกันเลยนะครับนี่ครับย่างกันสดๆใหม่ๆ โอ้โห หอมมากครับผมนี่ครับก็ชุบไข่อยู่ อ่าไม่ย่างไข่ นี่
เบื้องยวนหมูสะเต๊ะไหมจ๊ะ
ร้านนี้อร่อยนะครับขนมเบื้องยวน นี่นะครับ เทคนิคของเขาก็คือสองเตาเลยนะครับ รอบสองกระทะเลยนะครับ นี่ครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพราะว่าลูกค้ารอเยอะครับผมออเดอร์มาประมาณนักยี่สิบกล่องแล้วนะครับนี่ ไม่มีครับ ยืนอยู่สองคนเนี่ยออเดอร์เท่าไหร่โอ้เอาแล้วครับใส่แป้งแล้วครับผม นี่ ใส่แป้ง
นี่เป็นแบบแป้งกรอบค่ะ
เสาร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยปกติขายไหมครับ
ขายจ้ะ
อ้าววันนั้นเราไม่ได้ ไม่ได้ไปเจอ
อ่าได้เจยายใครนะ
นี่นะครับตอนนี้กำลังใส่ไส้นะครับก็มีถั่วงอก นี่เป็นอะไรกุ้งฝอยเหรอ
เอ่อมะพร้าวผัดเครื่องค่ะ
อ๋อมะพร้าวผัดนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งฉ่าย ต้นต้นหอม
ต้นหอม
นี่นะครับ ทำไมอันนี้เป็นแท่งอันนี้มันเป็นกลมๆอ่ะ
อันนี้อันนี้แบบแป้งกรอบค่ะอันนี้แบบใส่ไข่ค่ะ
อ๋อไม่เหมือนกัน
เหมือนกันจ้า
นี่นะครับเป็นสองสูตรนะครับอ่า แบบแป้งกรอบกับใส่ไข่ นี่ดูแป้งกรอบของเขานะครับ นี่ครับแบบใส่ไข่พับอย่างง่ายเลยนะครับ โอ้ อย่างไวเลยนะครับมาที่หลังไปก่อนครับผมแต่แป้งกรอบต้องช้าหน่อยนะครับอ่า
ใช่ค่ะมันต้องใช้เวลาค่ะ
ต้องใช้เวลานะครับ ไปแล้วครับผม อันนี้คือแบบแป้งกรอบ
แป้งกรอบค่ะ
อันนี้คือยังไงครับครึ่งแค่นั้นเหรอ
ก็คือพับครึ่งแค่นั้นเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่ามากกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวหัก อ่าแป้งกรอบนะครับ นี่ไปกันเป็นบานอย่างนี้เลยนะครับ ขนมเบื้องโบราณนะครับเขาจะมีสูตรแป้งกรอบแล้วก็แบบใส่ไข่นะครับนี่อันนี้จะเป็นแบบใส่ไข่ แต่จะนุ่มนวลหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมากินกันนะครับเดี๋ยวเขาจะมีเครื่องน้ำจิ้มอาจารย์ด้วยนะครับไม่ต้องใส่ครับเสียเวลาครับผมกินเลยดีกว่า อืม อืมกล่องละสามสิบห้าบาทอร่อยมากแนะนำเลย อาหารหนักๆก็มีนะครับนี่นะครับข้าวขาหมูนะครับ
ขาหมูก๋วยจั๊บกระเพาะปลาค่ะ
ขาหมูฉ่ำๆนะครับมีทั้งก๋วยจั๊บแล้วก็กระเพาะปลาด้วยนะครับ นี่
ห้าสิบบาทเลยค่ะ
หมูหันขวัญมุกนะครับนี่นะครับมาก็จะหมดตัวอยู่แล้วนะครับโอ้โหขายดีมากครับผมที่เจ้านี้นะครับเดี๋ยววันนี้มาใหม่
มีมีแบบว่า เพราะว่าเราก็อยากให้มันมีเมนูที่มันหลากหลายขึ้นเนาะ
นี่ อ่า นี่นะเราก็ไม่ได้กินกันเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปผลิตเมนูนะครับ
อ่า เมนูลองดูนะคะเดี๋ยวหนูจะตามเข้าไปดู
นี่นะครับอ่า เดี๋ยวเราจะกินนี่นะครับ หน้ากากหมูนะครับนี่
หน้ากากหมูค่ะ
อ่า ดู
อร่อยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันต้องกินแบบร้อนๆเดี๋ยวนะคะ
อืม
ระวังมือนะคะตาตากล้องขา เอาไปทั้งหน้าเลยนะคะ เผื่อว่าจะไปหั่นให้เล็กให้ใหญ่ก็สุดแล้วแต่เชฟเลย
ได้ครับได้ครับ
เอาน้ำจิ้มด้วยไหมคะ
อ่า ไม่ต้องก็ได้ครับ
อ่าน้องเนียนใส่ถุงอ่าใส่กล่องก่อน อันนี้เดี๋ยวให้เชฟเอาไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไร
นี่
ฝากท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเชฟจะทำอะไรก็เดี๋ยว
ได้ครับ หน้ากากหมูนะครับ
หน้ากากหมูนะคะ ว่าจะแปลงจะแปลงร่างเป็นอะไรไปติดตามในเพจดู
อ่านี่ จากร้านหมูหันขวัญมุกนะครับ อ่า นี่แมงกะพรุนย่างไฟนะครับ เมนูนี้ นี่ มันย่างไฟยังไงครับ ไม่เห็นมีไฟเลย
อ๋อเดี๋ยวครับนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อ๋อ นี่ นี่มันต้องอย่างนี้นี่ย่างไฟอ่ะ โอ้ มันต้องอย่างนี้นะครับ ไฟเป็นไรกันเลย นี่นี่เป็นแมงกะพรุนย่างไฟนะครับ เมนูนี้
เอาลูกใหญ่โตแล้วทีนี้
อ่า นี่ที่ร้านซีแมน กระพุนย่างไฟนะครับ นี่นะครับก็มากันได้เลยนะครับ อร่อยครับผม ร้านนี้
ไม่ได้ทุกรอบต้องได้ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านนะครับ โอ้ ราดกันแบบฉ่ำๆแบบนี้เลย นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาชิมกันนะครับ ซีแมนกระพุนย่างไฟนะครับ
ก็จะมีถั่วตัด
อ๋ออันนี้จะมีถั่วด้วย ถั่วตัดใช่ไหมครับเนี่ย
ครับถั่วตัดครับ
อ่า นี่นะครับ
โรยด้วยงาคั่วอีกทีนึงครับ
โอ้โหหลายชั้นเลยนะครับ หลายชั้นเลย แมงกะพรุนย่างไฟนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวจะมีถั่วตัดงาขาวคั่วอีกนะครับ นี่ครับ หลายชั้นเลยนะครับ ย่างไฟแบบไฟแรงถาดเลยนะครับ อือหือ กรอบครับ กรอบน้ำมันงา อืมอร่อยมาก ร้านแมลงทอดนะครับ เบรกแตกแดกไม่หยุดเลยนะครับ นี่นะครับสามอย่างห้าสิบบาทนะครับ
เดี๋ยวรอชมกันนะครับ
หลากหลายเลยนะครับ
ระมัดระวังนะครับที่สำคัญเลยขอให้
สามอย่าง อย่างห้าสิบก็คือสามถ้วยเนี่ยเหรอ
บนเวทีด้วยระวังจะลื่นนะครับ
อันนี้ถ้วยละห้าสิบพี่
อ๋อ
จะมีสองอย่างนี้ถ้วยละห้าสิบครับที่เหลือจะรวมได้สามอย่างห้าสิบ
เพราะว่า มีแป้งนะครับ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ
อ๋อสามอย่างก็คืออย่างละหนึ่งตัก
ครับผมถูกต้องครับ
ร้านนี้ก็เมี่ยงคำโต อันนี้เป็นเมี่ยงอะไรครับ เมี่ยง
เมี่ยงกุ้งเมี่ยงหมูอะค่ะ แต่มันหมดละ
อ๋อนี่ขายดีจัด
แล้วก็มีมีไก่สับน้ำพริก
นี่นะครับ โอ้โห ตอนนี้มาจากร้านแซ่บสุดซอยนะครับ นี่ อ่า ร้านดังเมืองแกลงครับผม นี่นะครับ ก็ร้าน ปลาแดดเดียวนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ มีปลาสลิดนะครับ ปลาช่อน อ่า ปลาดุก นี่ นี่ก็เป็นใส่กล่องเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า เราก็มากินกันได้นะครับ นี่นะถ้าหิวๆนะครับ อันนี้กล่องละเท่าไหร่ครับ กล่องละหกสิบบาทนะครับผมดูปลาแน่นๆจุกๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ามากันได้เลยนะครับ นี่ดู นี่เป็นปลาช่อน นี่นี่นะครับร้านป๊อกปลาแดดเดียวนะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็อุดหนุนเข้าไปเลยนะครับเยอะๆจุกๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปกินที่บ้าน นี่นะครับปลาช่อนแดดเดียวไซส์ใหญ่มากเลยนะครับอันนี้เขาตากมาแบบแห้งกำลังดีนะครับ ไม่ได้ผึ่งนะครับ ไม่ได้ผึ่ง นี่ครับแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า โอ้โหตัวใหญ่มาก เจ้านี้ก็อร่อยมากนะครับผมในอำเภอแกลงเอ้ยไม่ใช่ดิในจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ ปกติระยองนี่จะเป็นแบบพวกปลาอ่าทะเลนะแต่อันนี้ปลาน้ำจืดแดดเดียวนี่นะเจ้านี้อร่อยครับผมอุดหนุนเขาเยอะๆเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็อุดหนุนทั้งปลาสลิดแล้วก็ปลาช่อนแดดเดียวนะครับแล้วยังมีข้าวกล่องอีกนะครับโอ้โหได้กินปลากันจุกๆเลยปลาแดดเดียวป๊อกๆปลาแดดเดียวนะมากันได้นะครับ โชว์ตั้งขวดนะครับนี่นะครับ ก็เด็กๆเขาโชว์ตั้งขวดนี่นะครับเป็นชุดทรงหลายอย่างเลยนะครับ อ่า นี่ ดู นี่นะครับขวดเขามีเหลี่ยมมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ นี่ อ่าปึ๊บปึ๊บอ่า ดูอยู่นะครับ เราดูอยู่ นี่ เซียนมากเซียนมาก อ่า
โดยเฉพาะอย่าลืมนะครับผม่
นี เฮ้ยทำได้ไง
พอมาบุตรหลานพยายามจุงมือไว้นะครับผม
ปึ๊บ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  โอเค
อ่าเดี๋ยวพัดหลงกันได้นะครับผม
โอ้โหสวยงาม ตบมือดิตบมือไม่ได้
เมื่อปีที่แล้วก็ยังมีพัดหลงเนี่ยอ่ากันอยู่นะครับผม
ตบมือไม่ได้โอ้โห ตบมือไม่ได้อ่า
หากันพักใหญ่เลยนะครับผม
นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วดูที่น้องเขาทำไว้หลายอย่างเลยครับ หลายท่านะครับ
พยายามจุงมือบุตรหลานของท่านไว้นะครับผม
หลายท่า นี่ นี่นะครับก็ให้ทุนการศึกษาน้องเขาไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นกุ้งดองน้ำปลานะครับ นี่ มีทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กนะครับอ่าชุดเล็กชุดใหญ่ แล้วก็มีแซลมอนดองด้วยนะครับ นี่นะครับชุดเล็กยี่สิบบาทนะครับ อ่า นี่ชุดใหญ่สี่สิบแซลมอนก็ไม่ได้ดองนะครับก็เป็นแซลมอนสดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็อุดหนุนเข้าไปนะครับสี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ แหมถูกมากเลยนะครับ นี่นะครับสี่สิบบาท โอ้โหถูกจัดถูกจัด
สุดอ่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะ ทอดมันกุ้งไหมคะ
โอ้เบาจัง
ทอดมันกุ้งร้อนๆเลยจ้า
อ่า
ชิ้นละสิบบาทสิบบาทจ้าของอร่อยทางนี้ค่ะ
นี่นะครับ อ่า อันนี้สโลแกนอะไรครับ
กรอบนอกนุ่มในเด้งดึงดัง
อ่า กรอบนอกนุ่มในเด้งดึงดังนะครับ
แถมค่ะอันนี้แถม
อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะครับ กรอบนอกนุ่มในเด้งดึงดังนะครับ นี่นะครับ
เมนูใหม่เป็นลูกชิ้นกุ้ง
อ๋อ นี่นะครับ โดนัทกุ้งครับผม มาเจอเพราะเสียงนะครับ ผมเดินหาไม่เจอนะครับ ตามมาเพราะเสียง อือหือ กรอบนอกนุ่มในเด้งดึงดังดึงดัง อือหือนี่ครับดูครับ เด้งแน่นอนครับ เด้งแน่นอน นี่นะครับ ร้านนี้ก็ไม่ได้มีแต่อ่าโดนัทกุ้งนะครับ ยังมีลูกชิ้นกุ้งอีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวปีอย่างนี้เลยนะครับ ไปครับ อืม แน่นเด้ง อืม นี่ดูนะ นี่ครับ ลวกด้วยอุณหภูมิที่พอดีพอดีนะครับน้ำไม่เดือดอ่า นี่ แม่ค้าสวย แนะนำครับผมเข้ามาร้านนี้ครับ นี่นะครับก็ถ้าหาไม่เจอก็ฟังเสียงแม่ค้าได้นะครับแม่ค้าเนี่ยเขาจะเสียงดังมากครับผมนี่ครับงานบุญกลางบ้านก็จะมีตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนานะครับถึงวันที่ยี่สิบสามมีนานะครับนี่นะครับ โอ้โหวันนี้ก็มันเลยนะครับกินไปครับซื้อกลับบ้านไปนะครับเพียบเลยนะครับเรามาเดินกันเยอะๆนะครับที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับไปเหนื่อยแล้วเมื่อยแล้ว